สวัสดีครับเด็กๆนักเรียนสายชั้นป .3 ที่น่ารักของครูทุกคนเลย วันนี้เรายังอยู่ในหน่วยที่ 2 นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องโน้ตดนตรี ใครรู้จักโน้ตดนตรีบ้าง เดี๋ยวเราจะมาเรียนเกี่ยวกับโน้ตดนตรีกัน แล้วก็มา ฝึกการท่องโน้ตกันด้วยนะครับไปดูกันสิ นักเรียนรู้จักโน้ตอะไรบ้างครับลองนึกดูสิเราเคยได้ยินเคยเห็นที่ไหนมาบ้างไหมโน้ตที่คุณครูเคยสอนหรือเคยได้ยินจากเพื่อนๆท่องมีบ้างไหมครับ คุณครูเฉลยให้ดูหน่อยนะเช่นตัวอย่างเสียงโดเสียงเร มีฟาซอนลาและก็ทีเป็นต้นนะครับโอเค บางคนก็อาจ จะจำไม่ได้หรือบางคนก็ไม่เคยได้ยินนะ วันนี้เราจะมาเรียนกัน แล้วโน้ตที่นักเรียนรู้จักมีระดับเสียงเป็นยังไงบ้างครับ ตอบได้ไหม ระดับเสียงของมันก็คือเช่นเสียงโดนะครับเสียงก็จะต่ำ ส่วนเสียงทีเนี่ยจะเป็นเสียงที่สูงที่สุดนะครับ โอเค มาฟังความหมายของโน้ตดนตรีก่อนนะครับตัวโน้ตคือเครื่องหมายและสัญลักษณ์ที่ใช้สำหรับบันทึกระดับเสียงดนตรีและความสั้นยาวของบทเพลงนะครับ เมื่อเรารู้ความหมายแล้วเราจะต้อง มารู้จักกับตัวโน้ตกันดูซิวันนี้คุณครูนำมาเสนอทั้งหมด7ตัวนะครับเดี๋ยวมาดูกัน ตรงนี้เรียกว่าบันไดนะครับครูให้เป็นสีไว้เลยนะครับเสียงต่ำครูจะเอาไว้บันไดล่างสุด ส่วนเสียงสูงครูติ่งจะเอาไว้ข้างบันไดด้านบนสุดเลยนะครับเดี๋ยวลองมาออกเสียงตามที่คุณครู ท่องให้ฟังก่อนนะครับเราจะเอาจากเสียงต่ำไปเสียงสูงก่อนนะครับบันไดเสียงก็จะมีได้แก่ตัวแรกครับตัวที่1คือตัวโด เห็นไหมอยู่ข้างล่าง ตัวที่2ตัวเร ตัวที่3มี ตัวที่4ฟา ตัวที่5ซอน ตัวที่6ลา และตัวสุดท้ายตัวที่7เสียง ที เวลาไล่เสียงนะครับเดี๋ยวครูติ่งทดลองก่อน มีคีย์บอร์ดมาด้วยนะครับเดี๋ยวทุกคนลองท่องตามนะ เอาเสียงโดก่อน โด เราต้องเทียบให้ตรงกับเปียโนที่คุณครูกดนะครับโด ทุกคนลองท่องตามนะ โด ต่อไป เร ต่อไป มี ต่อไปครับ ฟา ต่อไปครับ ซอน ต่อไปครับ ลา ต่อไปตัวสุดท้ายสูงอีก ที ไม่ยากนะครับไม่ยากเดี๋ยวลองทดลองใหม่ฟังคุณครูตัวอย่างก่อนนะตัวอย่างก่อนนะครับ โด เร มีฟาซอนลาที ทีนี้เรามีไล่จากเสียงต่ำไปเสียงสูงแล้ว เราก็ไล่เสียงสูงลงมาเสียงต่ำได้เหมือนกันครับ ทีลา ซอนฟา มี เล โด อีกทีหนึ่งพร้อมกันพร้อมคุณครูนะครับอีกหนึ่งทีนะครับทุกคนฟังเสียงโดก่อน โด ท่องไว้เลยโด พร้อมนะครับ โด เร มีฟาซอนลาที ต่อไปเสียงสูงลงมาเสียงต่ำนะครับ พร้อมเสียงทีเสียงนี้นะ ทีลาซอนฟา มี เล โด โอเค ต่อไปเรามาลองไล่เสียงสูงลง เสียงต่ำนะพร้อมกันนะ ก็จะมีตั้งแต่เสียงทีใช่ไหมครับที ทีลาซอนฟามีเลแล้วก็โดนะครับเป็นแบบนี้ เสียงทีทุกคนเสียงที ทำเสียงขึ้นมาเลยครับที บางคนเพี้ยนนะ บางคนก็ตรงนะครับฝึกเอานะครับ พร้อม 3 4 ทีลาซอนฟา มี เล โด เดี๋ยวจะให้ทุกคนไปฝึกกันมานะครับนี่คือบันไดเสียงจากเสียงต่ำไปเสียงสูงแล้วก็เสียงสูงลงมาเสียงต่ำนะครับอ่ะโอเคนักเรียนพอเข้าใจแล้วเกี่ยวกับบันไดเสียงตัวโน้ตของคุณครูนะครับวันนี้มีทั้งหมด7เสียงนะครับ อ่ะต่อไป ทีนี้ตัวโน้ตเนี่ยมันก็สามารถเขียนสัญลักษณ์แทนเป็นพยัญชนะภาษาอังกฤษด้วยนะครับเพราะว่าโน้ตเนี่ยเราใช้กันทั่วโลกเลยนะครับมาดูตัวอย่างนะครับอย่างโดของเราก็ดอเด็กถ้าตรงกับภาษาอังกฤษก็คือตัว C เรตรงกับตัว D เสียงมีตรงกับตัว E เสียงฟาตรงกับตัว F เสียงซอนตรงกับตัว G เสียงลาตรงกับตัว A และเสียง T เสียงสูงที่สุดตรงกับตัว B นะครับ โอเคทุกคนก็เดี๋ยวเราไปลองเทียบดูนะครับนี่คือการแทนค่าตัวโน้ตจากสัญลักษณ์ของภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ต่อไป ทีนี้ นักเรียนคิดว่าโน้ตตัวใดมีเสียงต่ำสุดครับช่วยกันตอบสิเนี่ยโดเรมีฟาซอนลาที ตัวไหนต่ำสุดครับ บางคนตอบได้เฉลยก็คือโน้ตตัวโดนั่นเองนะครับเป็นโดต่ำสุด ต่อไปนักเรียนคิดว่า โน้ตตัวใดมีเสียงสูงที่สุดครับเนี่ยโดเรมีฟาซอนลาที คำตอบครับ เสียงทีอย่างแน่นอนนะครับโอเคนักเรียนเก่งมากเลยทุกคนต้องไปฝึกฝนนะครับ เวลาเราเขียนครูก็มีตารางมาให้นะครับเนี่ยโดแทนกับ C เรแทนกับ D มีแทนกับ E นะครับใครยังไม่เข้าใจก็เดี๋ยวก็ย้อนวิดีโอกลับไปศึกษาดูนะครับไม่ยากโอเค ทีนี้มาถึงภาระงานแล้วนะครับเนื่องจากครูเอาภาพสวยๆมาให้ดูครูอาจจะได้ภาพไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่นักเรียนเนี่ย น่าจะมีฝีมือในการวาดที่สวยนะครับ ภาระงานของคุณครูติ่งคือให้นักเรียนนะครับวาดบันไดเสียงตั้งแต่เสียงโดไปจนถึงเสียงทีเลยนะครับแล้วก็ตกแต่ง วาดภาพประกอบให้สวยงามนะครับภาระงานก็คือให้นักเรียนวาดภาพบันไดเสียงทำลงในสมุดนะครับ โอเคนะ ของช่วงหน่วยการเรียนนี้เรางดแบบฝึกหัด1ครั้งเรามาทำลงในสมุดระบายสีให้สวยงามตกแต่งได้เต็มที่เลยนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับถ่ายรูปส่งคุณครูเหมือนเดิมนะครับ โอเคสำหรับวันนี้คุณครูขอจบ การเรียนเรื่องโน้ตดนตรีเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอให้นักเรียนทำการบ้านอย่างมีความสุขนะครับสวัสดีครับ